คุณรู้ไหมว่าเจงกิสข่านที่เรารู้จักกัน มีวัยเด็กที่โคตรโหดเลยนะฮะ ตำนานว่าไปว่าก่อนที่เจงกิสข่านจะกลายมาเป็นเจงกิสข่านที่รู้จักกันเนี่ยเขามีชื่อว่าเทมูจิน เขาบอกกันมาว่าเทมูจินเกิดมาพร้อมกับการกำลิ่มเลือดไว้ที่มือ ซึ่งมันถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดีมากๆเลยนะฮะ มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่บอกว่าเด็กคนนี้จะโชคดี แต่ชีวิตวัยเด็กของเจงกิสข่านหรือเทมูจิน ไม่ได้มีโชคดีเลยสักนิดเดียวนะครับ เพราะว่าตอนที่เทมูจินอายุเพียงแค่ 9 ขวบ พ่อของเขาถูกวางยาพิษตายทำให้ครอบครัวของเทมูจินโดนไล่ตะเพิดออกไปจากเผ่า หลังจากนั้นเนี่ยครอบครัวของเทมูจินที่ประกอบไปด้วยแม่เทมูจิน แล้วก็พี่น้องอีก 3 คน ก็ต้องพยายามเอาชีวิตรอดกันอย่างยากลำบากนะฮะ แล้วในช่วงเวลานี้เนี่ยพี่น้องทั้ง 3 คนก็ได้พยายามแย่งกันเป็นหัวหน้านะฮะจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งเทมูจินจับปลามาได้ตัวหนึ่งอยู่ดีๆพี่ชายก็เดินเข้ามา แล้วก็แย่งปลาไปจากมือเฉยเลย ใน moment นั้นเนี่ยเทมูจินก็ได้เผยธาตุแท้ของความเป็นเจงกิสข่านออกมา โดยการควักธนู แล้วก็ยิงพี่ชายตัวเองตายคาที่เลยนะฮะโอ้ยเป็นแค่ปลาเองพี่เอ้ยหลังจากนั้นเนี่ยเทมูจินก็ได้ค่อยๆโตมากลายเป็นคนที่แข็งแรงกล้าหาญแล้วก็โหดเหี้ยม ซึ่งความโหดเหี้ยมอันนี้แหละจะทำให้เทมูจินมีปัญหา เพราะว่าตอนที่เขาอายุได้ 15 ขวบ ชื่อเสียงของเขามันได้ลอยไปเข้าหูเผ่าที่ทิ้งครอบครัวเทมูจินในตอนแรก ซึ่งพอไอ้เผ่านี้ได้ยินอย่างนี้เข้า เขาก็เลยกลัวว่าเทมูจินจะกลับมาแก้แค้นแทนครอบครัวไงฮะ ซึ่งมันก็เข้าใจได้เนอะเพราะว่าไอเด็กคนนั้นอ่ะมันคือเจงกิสข่านนะฮะ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะยกทัพไปจับเทมูจินมาฆ่าตายนะฮะ แต่ปรากฏว่าพอไอ้เผ่านี้ไปถึงเทมูจินแม่งกดการ์ดเวียดกงครับ แล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าหายไปเลยทำให้เจ้าเผ่าเนี้ยต้องใช้เวลามากกว่า 9 วันกว่าจะหาเทมูจินเจอนะฮะ ซึ่งพอเขาเจอปั๊บเขาก็เลยจับเทมูจินกลับไปที่ค่าย แล้วก็มัดไว้กับไม้นะฮะ ซึ่งพอถึงจุดนี้เนี่ยมันดูเหมือนว่าชะตาของเทงกิสข่านหรือเทมูจินน่าจะมาถึงจุดจบแล้วใช่ไหมฮะ แต่ปรากฏว่ามันมีอยู่คืนหนึ่งที่ไอ้เผ่าเนี้ยมันจัดงานเลี้ยงฉลองกัน แล้วในระหว่างที่ทุกคนกำลังเมา เทมูจินผู้ที่ถูกล่ามโซ่คล้องคลออยู่ ก็เลยลุกขึ้นมา แล้วก็มองซ้ายมองขวา ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะวิ่งหนีเข้าป่าไปเลย แต่มันยังไม่จบนะครับ เพราะว่าพอเทมูจินวิ่งไปเจอแม่น้ำไอ้โซ่ที่คล้องคออยู่ มันทำให้เทมูจินไม่สามารถว่ายน้ำได้ เทมูจินก็ตัดสินใจที่จะวิ่งกลับไปที่ค่ายศัตรูอีกรอบ แล้วก็ขู่ผู้คุมว่าถ้ามึงไม่ปลดโซ่ให้กู กูจะบอกทุกคนว่ามึงอะแอบหลับตอนทำงาน ซึ่งพอผู้คุมได้ยินกันปั๊บเนี่ยเขาก็เลยยอมปลดโซ่ให้เทมูจิน แล้วเทมูจินก็วิ่งหายไปเลยนะฮะ จบตอนหนึ่งในเรื่องราวของเจงกิสข่านมันมีตำนานค่อนข้างจะเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นผมอยากให้คุณฟังวิดีโอเนี้ยแล้วก็วิดีโอข้างหน้าที่จะตามมากับเรื่องเจงกิสข่านว่าเป็นแค่ตำนานอย่างเดียวแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปกันละ ไว้เจอกันคลิปหน้า